Liverpool ล็อกเป้ามาเธอุส คุนญ่าตัวตายตัวแทนของโรเบโต ฟิมิโน ถึงเวลาชากิรี่แล้วเตรียมชิ่งหนี Liverpool 2ทีมดังจ้องกระชากตัวไปร่วมทีม รอลุ้นวันพฤหัสบดีครอปเผยโอกาสฟันไดคืนสนามอุ่นแฮท่าอย่างแน่นอน ออกเล็กเชมเบอร์เลนตกเป็นเป้าเสริมทัพเวสต์แฮมตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางหงส์แดง Liverpool ยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษเตรียมแผนการจะหาตัวแทนของโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าทีมชาติบราซิลโดยคราวนี้เล็งเป้าไปที่มาเธอุส คุนญ่าแข้งดาวรุ่งบราซิเลียนวัย 2 ปีตามการรายงานจากสื่อท้องถิ่นของเมือง Liverpool เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้ปีข่าวถูกพูดถึงกันเลยนะว่า Liverpool นั้นอาจจะไม่ต่อสัญญากับทางเฟอร์มิโนซึ่งกำลังจะอายุครบ 30 ปีจากฉบับปัจจุบันที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงปี 2023 หรืออีก 2 ปีข้างหน้านี้เนื่องจากต้องการความเปลี่ยนแปลงและอยากจะมองไปที่ตัวเลือกอื่นในระยะสั้นมากกว่านี้ แต่ขณะที่รายงานข่าวจากทางเว็บไซต์ liverpool.com ได้เปิดเผยได้เลยว่าตอนนี้ทีมหงส์แดงนั้นกำลังจับตามองคุนย่า ที่กำลังฟอร์มขึ้นอยู่กับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินในเวทีในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในครั้งนี้ ทางนี้ทางเฟอร์มิโนย้ายจากทางฮอฟเฟนไฮม์มาเล่นกับทาง Liverpool เมื่อปี 2015 ด้วยค่าตัวกว่า 29 ล้านปอนด์และหาดีลครั้งใหม่ของทางหงส์แดง Liverpool นั้นเกิดขึ้นจริงก็จะทำให้คุณย่าคนนี้ได้เดินตามรอยรุ่นพี่ที่บราซิเลียนมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์โดยถึงขณะนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแค่คาดกันว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินนั้นน่าจะยอมขายหากได้ค่าตัวอยู่ที่ 34.5 ล้านปอนด์สำหรับทางคุณย่าคนนี้สามารถเล่นได้เกือบทุกบทบาทในเกมรุกทั้งกองหน้าตัวเป้าถอยลงมาต่ำหรือฉีกไปเล่นทางด้านริมเส้นโดยซีซั่นที่ผ่านมานั้นลงเล่นกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปแล้ว 28 นัดยิงได้ถึง 8 ประตูและล่าสุดนั้นได้ติดธงได้ร่วมทีมชาติบราซิลเดินทางไปชิงเหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกเกม ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในปี 2020 นี้กันอีกด้วยครับ เชอร์ดาน ชากิรี่ปีกตัวสำรองของทาง Liverpool ยอดทีมแดนผู้ดีตกเป็นข่าวมาว่าเตรียมจะย้ายจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดย 2 ทีมดังจากลีกยุโรปนั้นจ้องจะคว้าตัวเขาคนนี้ไปร่วมทีม โดยงานนี้ทางเชอร์ดาน ชากิรี่นะครับผมปีกชาวสวิตเซอร์แลนด์ของหงส์แดง Liverpool ทีมดังในศึกฟุตบอลอังกฤษตกเป็นข่าวเตรียมจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ตัวเขานั้นแทบไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเท่าที่ควรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจากการรายงานของโกลสื่อกีฬาชื่อก้องระดับโลก โดยการที่ต้องย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ปี 2018 เจ้าทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์คว้าตัวชดันชากิรีมาจากทางช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้ด้วยค่าตัวกว่า 13.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 612 ล้านบาท ซึ่งตัวเขาถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าพอใจในระดับหนึ่งนะ แต่การที่ไม่ค่อยถนัดเล่นเกมรับตลอดจนมีอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะจึงทำให้โอกาสในการลงสนามแทบไม่มีความต่อเนื่องกันเลยทีเดียว โดยจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้ทำการแจ้งไปยังบอร์ดบริหารของสโมสรเพื่อจะขอย้ายออกจากทีมโดยมี 2 ทีมจากทางเกาโชเซราตรีอย่างทางอันซูรานาโปลีและก็อินซีฟ้าขาวลาซิโอแสดงความสนใจที่จะดึงเขาคนนี้ไปร่วมทีมด้วยจริงๆนะ เจเกนคอปกุนซือของแดน Liverpool ได้เผยถึงโอกาสที่ไทยเฟอร์จิลฟันไดจะกลับมาลงสนามในแมตช์อุ่นเกือกในวันพฤหัสบดีนี้ขณะที่ทางโจโกเมสก็ใกล้จะฟิตสมบูรณ์แบบและก็มีลุ้นจะคืนสนามในเร็ววันนี้เช่นเดียวกันโดยทางเจเกนคอปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของทาง Liverpool ได้เผยเกี่ยวกับโอกาสที่ทางเฟอร์จิลฟันไดเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งจะกลับมาลงสนามในแมตช์อุ่นเครื่องพบกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินในวันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคมนี้ ซึ่งประการหลังชาวดัตช์คนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บหนักตรงเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าในเกมที่เสมอกับทางเอเวอร์ตันเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดและก็พักรักษาตัวตลอดทั้งซีซั่นเลยก็ว่าได้ในตอนนี้นักเตะคนนี้หายเจ็บดีแล้วและก็กลับมาลงฝึกซ้อม กับทางหงส์แดงได้แล้วในช่วงเข้าแคมป์ปรีซีซั่นในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามในเกมอุ่นเครื่องช่วงที่ผ่านมานั้นฟันไดกับโจโกเมสซึ่งได้รับอาการบาดเจ็บหนักจนต้องพักยาวเช่นเดียวกันและเพิ่งหายเจ็บยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามแต่ถึงอย่างนั้นในเกมอุ่นเกลือกับทางพบกับทางหญิงชรามีความเป็นไปได้มาว่าสาวกเดอะคอปนั้นจะได้เห็นดาวเตะเลือดดัชคนนี้ลงมาเคาะสนิมออกจากหน้าแข้งเป็นครั้งแรกของตน ซึ่งคอปได้เผยมาว่าผมหวังเอาไว้นะว่าแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันมันยังมีโอกาสที่เฟอร์จิลสามารถลงเล่นได้ในช่วงไม่กี่นาทีเขาดูดีเป็นอย่างมากมายในตอนซ้อมและบางทีเราอาจจะส่งเขาลงเล่นแต่ผมก็ต้องคุยกันในขั้นสุดท้ายเขาดูพร้อมแต่เราจะต้องรอดูกันต่อไปถ้าคุณดูเกมต่างๆจนถึงตอนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกซ้อมเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายซึ่งมันสมเหตุสมผลโดยโจอี้โกเมสก็ใกล้จะกลับมาแล้วไม่มีการแข่งขันและก็รีบเร่งระหว่างพวกเขาซึ่งพวกเขาได้รับอาการบาดเจ็บที่แตกต่างกันแต่เขาใกล้หายแล้วนะ ถ้าเฟอร์จิลสามารถลงเล่นได้สัก 20 นาทีบางทีโจโกเมสก็อาจจะสามารถลงเล่นเกมหลังจากนี้ได้เช่นเดียวกันเราต้องรอดูกันต่อไปในช่วงฝึกซ้อมพวกเขาดูดีมากๆเลยนะอดีตนายใหญ่ดอชมุนคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ ออกเล็กเชมเบอร์เลนสังกัดสโมสรฟุตบอล Liverpool แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตกเป็นเป้าในการเสริมทัพของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกตลาดซื้อขายนักเตะในครั้งนี้ โดยรายงานจากทางเดลี่เมลสื่อแดนผู้ดีได้ชี้มาว่าทัพขุนค้อนเวสต์แฮมนั้นมีดีออกจากทางหงส์เป็นหนึ่งในตัวเลือกในการเสริมแกร่งภายใต้สัญญายืมตัวสู้ศึกฤดูกาลใหม่ 2021 นี้ โดยการรายงานดังกล่าวชี้มาว่าทางเจเก้นคล็อปนั้นแสดงท่าทีเบื้องต้นพร้อมที่จะปล่อยมิดฟิลด์ชาวอังกฤษออกจากทีมไปเพื่อเรียกร้องฟอร์มการเล่นเช่นเดียวกัน หลังเจ้าตัวถูกพรากจากสนามด้วยปัญหาการบาดเจ็บเป็นส่วนใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทางเดลี่เมลชี้มาว่าเดวิดมอยเล็งที่จะยื่นข้อเสนอแบบยืมตัวกับแข้งรายนี้จากทางเรดแมชชีนหลังเจแฮมเมอร์ไม่อาจจะปิดดีลในการคว้าตัวมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดจากทางแมนยูซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงที่ทางเจสซี่จะอยู่กับทางปีศาจแดงต่อไป ส่วนมาเทอุส เปเรล่าจากทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็เป็นอีกตัวเลือกที่ตกเป็นข่าวร่วมกับทางเวสต์แฮมด้วยเช่นเดียวกัน ทางนี้ขุนค้อนเพิ่งจะปิดดีลคว้าตัวเครกดอสันเซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษจากทางวัตฟอร์ด มาร่วมทัพเพียงแค่รายเดียวในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่มีมูลค่าประมาณราว 2 ล้านปอนด์โดยได้ปล่อยตัวเฟลิเป้ อันเดอร์สันให้กับทางลาซิโอราวประมาณ 2.5 ล้านปอนด์และก็ทางฟาเบียน บันโบเอน่าออกจากทีมไปที่ดินาโมมอสโกนั่นเอง พอลเมอร์สันกูรูชื่อดังอดีตนักเตะของทางอาร์เซนอลเชื่อได้เลยว่าการกลับมาของเฟอร์จิล ฟานไดค์ จะทำให้ทีม Liverpool นั้นเป็นทีมที่แตกต่างออกไปจากที่ฤดูกาลที่แล้วตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยกองหลังชาวดัตช์คนนี้กลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของทางเจเก้นคล็อปตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2018 โดยมีส่วนสำคัญในการช่วยพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์สโมสรโลกและก็แชมเปี้ยนอังกฤษเป็นสมัยแรกที่สำเร็จในช่วงปี 2019 ถึง 2020 ซึ่งการหายไปของฟันไดเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้ทางหงแดงเนี่ยไม่สามารถป้องกันแชมป์ลีกได้และต้องกระเสือกกระสนอย่างหนักเพื่อจะคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกก่อนจะจบอันดับที่ 3 ได้สำเร็จในนัดสุดท้ายของฤดูกาล โดยเมอร์สันได้เชื่อมาว่าการกลับมาของกองหลังวัย 30 ปีรายนี้นั้นจะช่วยให้ Liverpool กลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็มีลุ้นประสบความสำเร็จในฤดูกาลหน้าได้อีกครั้งนะ ซึ่ง Liverpool นั้นจะไม่เหมือนเดิมด้วยการกลับมาของฟันไดค์เขาจะเป็นคนกระตุ้นและก็ทำให้ทีมเดินเกมตั้งแต่กลางสนามที่ซีซั่นที่แล้วเป็นการปลุกให้พวกเขาตื่นขึ้นมาและพวกเขาจะกลายเป็นผู้ท้าชิงตัวจริงในปีนี้ พวกเขาจะสัญญากับทางนักเตะหน้าใหม่ด้วยและสามประสานในแดนหน้าจะมีความสดใหม่ยิ่งขึ้นซึ่งพวกเขายังคงต้องพิสูจน์ในเรื่องนี้เมอร์สันคนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ